สวัสดีครับ พบกับช่องหมีใหม่พาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามาที่วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่นะครับ
ในปฏิทินนี้ก็มีวันฤกษ์ดี มงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่านวันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน เพื่อ บูชา ต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่าน บูชา
วางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอ
ครับพระเจ้าทันใจนะครับ
ต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
เมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ ปฏิทินปี 2564 ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว และมีจำนวนจำกัด รีบบูชาด่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อ
เดี๋ยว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 
วันนี้ ปี 2500
อะไร
ใกล้จะแล้ว
ก็เดี๋ยวก่อนที่
จึงได้จัดทำปฏิทิน ปี 2564 ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชน ที่ได้มากราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่าน